ยับเมนเตนเฮ้ย จมสี่ล้อเลยครับหน้าหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นั่งแท่นเลยครับ ต่อให้มีสองเครื่องก็ออกไม่ได้ครับนี่จมรุ่นนี้ เย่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  ดูบางฝุ่นหน้าครับโหลดต่ำครับ ลากไม่ขึ้นครับดินเปียกนะรถไถมันเบาครับ M6040 มันเบาน้ำหนักมันเบาครับมันลากไม่ไปครับ อันนี้เลยว่าจะลองลากถอยหลังดูนะ ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยครับ หนุนครับหนุนคานไปแล้ว นั่งแท่นเลยครับ ลากให้แต่มันขยับไปข้างหลังได้นิดหน่อยนะครับจะขุด ข้างหน้านะไม่มีจอบเลยครับนี่ถ้ามีจอบก็น่าจะขึ้นง่ายกว่านี้ งานง่ายๆครับ จะทำให้เป็นงานยากเลย ลงรุ่นมือ เฮ้ ตา ลองดันดู ตายสิโรบินโอ้เหงื่อแตกเลยครับ พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูครับขึ้นแล้วโอ้ แสนสาหัสเลยทีเดียวครับ ไม่มีใครถ่ายให้นะครับพอดีผมขุดดินนะครับ ขุดขี้ตมนะครับออกจากล้อนะขุดออกจากหน้าล้อหลังล้อนะครับ มือเปื้อนขี้ตมครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ โอ้ตายตายตาย นายหน้าดื้อจริงๆ บอกให้ถอยเทถอยเทก็ไม่เอา ขุดดินจนมือแตกมาเลยครับ โดนเหล็กนะ ไอ้จอบก็ไม่มีนะครับเอามีดขุดเอานะครับ ตายเถอะโรบิน จมครั้งแรกครั้งเดียวครับรู้เรื่องเลย มิดทั้งสี่ล้อเลย นั่งแท่นแล้วครับ โอ้เหนื่อยมาก น้ำก็ไม่มีกิน จมสองคันแล้วทีนี้จมสองรอบได้ตอนสวยรอบหนึ่งผมรอบหนึ่งแล้วทีนี้ก็ดูหน้ามันจะดื้ออีกไหม ถ้าไหนหน้าดื้ออยู่ผมไม่เทครับ มันจะพังรถเราเปล่าๆครับ จมมาไอ้นั่นไอ้นี่ไปชนดินเบี้ยวอีกยากอีกครับ ถ้าไหนหน้ายังดื้ออยากจะให้ลงมาเทข้างล่างอีกก็ ใครจะเทก็เทครับผม จอดดีกว่าครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับเทเที่ยวหนึ่งงัดรถประกันประมาณ2วิ่งได้อีก 2-3 เที่ยวนะครับ ใช้เวลาเนี่ยเป็นชั่วโมงกันนะงัดรถนี่ ถ้าไม่ยอมเทดันเทดันผมก็ไม่เทครับ จอดดีกว่า นาเป็นขี้ตมเลยอ่ะโอ้จะให้ปูดินแค่เอาดิน มาปูแค่บางๆประมาณ ไม่ถึง ฝ่ามือหนึ่งอ่ะปูบางๆเองครับจะให้วิ่งได้ รถที่ไหนจะมาวิ่งได้ ไม่ได้ติดไอ้นั่นครับ ต้องเอารถหกล้อไปติดไอ้ปีกเหมือนเฮลิคอปเตอร์ครับ ติดปีกครับบินเอาไม่ต้องวิ่งแตะดินนะ บินเอาครับบินมาแล้วก็ยก dump เทดินเราเลย ติดใบพัดหมุนครับปีกหมุนอ่ะ เหมือนฮอลี เหมือนฮอครับ นั่นแหละถึงจะเทได้ครับงานนี้ จะบ้าตาย บอกให้หาจอบให้หน่อยก็ในหน้าบอกให้หาจอบให้หน่อยบอกโอ้ไม่มีหรอกจอบมีแต่อยู่บ้านหนุนเอา หายืมใครแถวนี้ก็ได้ โอ้เป็นนายหน้า จะคอยให้แต่เขาจัดการให้ทุกอย่างเว้ย เป็นนายหน้าแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรสักอย่าง ลงทุนแค่น้ำมันรถกับโทรศัพท์ เติมเงินโทรศัพท์ไม่กี่บาท บ่นว่าเหนื่อยบ่นว่าอะไรเอายื่นสั่งอย่างเดียวครับตั๋วก็ไม่ได้แจก ตั๋วก็ยังไม่ซื้อเลยครับมาเอาของผมด้วยเนี่ยเรื่องของเรื่องอะ ตั๋วผม 4-5 เล่มอะหมดแล้วเนี่ย ผมเอาติดรถไว้ครับ ให้เราติดรถไว้เผื่อยามฉุกเฉินครับ เรามีงานตรงไหนที่เรารับได้เราก็จะให้คนไปแจกตั๋วเราก็เอาตั๋วเราเนาะ เผื่อตรงไหนเขาไม่มีตั๋วนะ อันนี้เห็นว่าเรามีตั๋วครับไม่ซื้อเลยครับตั๋ว ขอเราอย่างเดียวเลยโอ้ ไม่ลงทุนอะไรสักอย่างเลย เหล็กฉากจับบางฝุ่นผมเกือบเบี้ยวมาเมื่อกี้โอ้ ชนเหล็กฉากพอดีครับเลยต้องขุด เล่นน้ำเหงื่อตกเลย เอาครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ที่แรกว่าจะถ่ายรถจมให้ดูนะฮะ ถ่ายรถผมจมเอาก็เอาขึ้นยังไงอะไรยังไงให้ดูนะพอดีมัน ไม่ว่างจริงๆครับพอดีมัน ช่วยกันขุดแล้วมือมันเปื้อนนะมันไม่มีใครถ่ายให้นะครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะถ่ายให้เห็นแค่นิดเดียวนะตอนแรกๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้เพิ่งกลับมาทำช่องคืนนะครับหลังจากห่างหายไปนานเนาะแล้ว ยอดวิวมันไม่มีครับ ช่วยกันแชร์ออกไปให้เห็นให้เพื่อนๆเห็นนะครับจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับ สำหรับใครที่กด Subscribe แล้วกดเข้ามาดูแล้วก็ผมขอขอบคุณมากครับอย่าลืม เข้ามาดูคลิปผมบ่อยๆนะครับผม เห็นยอดวิวเยอะๆเราก็มีกำลังใจถ่ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม